สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริหารงานโดย นายเสน่ห์ชาติจันทึก รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บุคลากรในสังกัด สถานศึกษาในสังกัด มีการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบดังนี้ 1. ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีเป้าหมายเพื่อให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่สนใจ 2. ด้านการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาทักษะเฉพาะด้านตามความถนัด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัวชุมชนและสังคม 3. ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีเป้าหมายเพื่อจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่ผู้ที่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษาพร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาที่สูงกว่าตามศักยภาพของผู้เรียน จากกศน. สู่สกร.เรามีการขับเคลื่อนส่งเสริมการเรียนรู้โดยมีเป้าหมายส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัย ให้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงและดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข